ไปแล้วนะครับ สังเกตข้างนอกนะครับหมุนติ้ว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  ติ้วติ้วติ้ว ไม่กลัว หน้าตาดี
ไม่น่าเป็นสิวเลยโก
เฮ้ยดูหน้าขาวเลย เดี๋ยวดูให้ดูวิดีโอก็ได้ จับแล้วนะ
หมดแล้วเว้ย
เออ เออแม่ เออเออเห็นไหมไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว เออไม่กลัวเออไม่กลัวไม่กลัวเห็นไหมไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวเออโอ้โห เฮ้ยขอโทษไม่นึกว่าตีลังกา เออ โอ้ย ตาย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  ไม่นึกว่าตีลังกาครับ
จะเหลือ
แต่หมุนช้าๆก็ดีแล้วล่ะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอคงไม่มั้ง อย่าทับคุณนะเว้ย อย่าทับคุณนะเว้ยโอ้โห ทรมานว่ะ โอ้ โอ้ เออ เออ เออโอ้ยแค่นี้เองโอ้เด็กๆหมดแล้ว หมดยังวะ เออแน่นท้องยังบอกไม่ถูก
โอ้ย
ยังโยกอยู่นะครับดูนะครับโยกอยู่นะครับโอ้โห โยกเพลินเลยนะครับ
ตัวเองตีลังกาเก่งมาก
เอ้าร้องไห้ไปแล้วหนึ่งคน
ไม่ไหวแล้วเหรอ
อ๋อ ที่หยุดนี่คือเด็กร้องไห้เหรอ ตายหาละ อย่าหัวเราะ ทำไมข้างๆไม่ตีลังกาเยอะจังวะ ทำไมกูไม่ค่อยตีวะ ขอโทษ เออ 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 ผมสลวยสวยเก๋เชียวเออ เน้นท้อง จะตายไหมเนี่ย ไม่ตีลังกาเยอะเลยผมโคตรเด็กเลย คนอื่นก็ตีกันกระหน่ำเลยดิ ตอนนี้ถือว่าน้อยเนี่ย สงสัยน้ำหนักไม่ค่อย balance เอ๊ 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 หน้ามืดแล้วใช่ไหม
ยังโอเค
ขอโทษ สามรอบแล้วสามรอบแล้ว แถมทำไม อย่าค้าง ห้ารอบหกรอบแล้ว เจ๋งไปเลย เดี๋ยวต้องหยุดเครื่องหมุนๆไว้ก่อนแล้วล่ะ โยก โยกเพลิน ดูฟ้าสิครับ รู้สึกอึดอัดถึงกันแน่นท้อง ไม่ทำไมเครื่องอื่นยังตีลังกาอยู่เลยด้วยดิ ยังตียิบเป่งอ่ะ หมดแล้วเหรอ โอ้ยยังไม่หนุกเลย
โอ้ย
4 นาที
Oh my god
ตายฮะ แน่นมาก
Oh my god
นะ เป็นไงบ้างครับ จับหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
รู้สึก
มันหัวมันโดนข่มขืนมาครับ
ตีลังกาเก่งมาก บ้า โอ้ย ใครจะลงก่อน
เออแหละไป
ไป
ยังฉันหงายท้อง ไป
มา
ลงมาดิ
โอ้ย
ลงมาดิลงมาดิ แต่กล้องถึงกับหน้ามืดเลยทีเดียวลงทางโน้น เป็นไงครับ
รู้สึกตีลังกาเก่งมาก
จะอ้วกแล้ว เสียวซะขย้ำทะเละเลยเนี่ย ขาดเขิดกระจุยเลย ต่อไป กระสวยอวกาศโอ้ยขอไม่หมุนได้ไหม
ไอ้นี่เขียนแล้วเหรอ
เดี๋ยวหยุด
ถ้าเจอไอ้นี่ก็ไม่ต้องกลัวอย่างอื่นแล้วล่ะ
ไม่ หยุดหมุนแป๊บนึงรู้สึกมาแล้วมันจะออก
โอ้ my god
ไอ้กระสวยอวกาศอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวไปต่อไปกระสวยอากาศครับ